ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหาร ในการสอนวันนี้นี่เป็นอีกร้านหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอ ร้านนี้ชื่อว่า Olive Kitchen Olive Kitchen แน่นอนพอฟังชื่อก็รู้ว่าไม่ใช่อาหารไทยแน่นอน
Yeah. Yeah.
เมนูที่จะมาสอนในวันนี้ชื่อว่า Ravioli Double Cheese ผักโขม อันนี้โดยส่วนตัวแล้วเด็กๆเนี่ยจะชอบทานผักโขมกัน
ครับ
แต่ว่าพอมาเป็นแบบลาวิโอลี่เด็กๆก็จะรู้จักน้อยลงน้อยลงแต่อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมอยากแนะนำจริงๆ
ครับ
และร้านนี้อยากแนะนำเพราะว่า มันเป็นอะไรที่ เดี๋ยวท่านดู
เขาเก่งนะ
เขาไม่ใช่แค่เก่งอย่างเดียวผมคิดว่ามีความรู้สึกว่ามันเป็นชีวิตของเขาส่วนหนึ่งเขาใช้ชีวิตกับมัน
เออ
แต่อยากจะรู้ว่าเขาใช้กับมันยังไงเท่านั้นเอง ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณเจมส์เทเลอร์จากร้าน Olive Kitchen ครับ
Hello. Hello.
ครับ
This way, this way.
สวัสดีครับ
Can you speak Thai?
จริงๆพูดมาได้ครับ ขอโทษทีครับ
ก็ดีดีถือว่าเราได้อะไรวะเมื่อกี้พูดไม่ได้อะไร
ขอโทษทีตอนนี้เจมส์ตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าเป็นแฟนคลับคุณโก๊ะตี๋นะ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ก็
เห็นไหม
คุณอยากกอดคุณกอด
กันได้ไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เลย
โอ้ดูดิเห็นไหมน่ารักมาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณเจมส์ ไม่น่าเชื่อพูดชัดกว่าพ่อเลยอีกไทยเนี่ย
เจมส์ครับ เจมส์เป็นคนชนประเทศอะไรครับ
เป็นคนอังกฤษครับ
อังกฤษนะครับ แล้วมาอยู่เมืองไทยกี่ปีแล้ว
อยู่เมืองไทยประมาณ 17 ปีแล้วครับ
17 ปี
17 ปี
ใช่ครับ
ถามจริงๆทำไมถึงมาอยู่เมืองไทยทำไมรักเมืองไทย
จริงๆผมรักเมืองไทยตอนแรกเพราะว่าชอบอาหารไทยครับแต่ตอนนี้
ครับ
รักภรรยาครับ
โอ้ อีฟนะครับภรรยาอีฟขาวสวัสดีกับกล้องค่ะ
อีฟสวัสดีครับ
อีฟนะครับและเดี๋ยวช่วยกว้างเห็นทั้ง3เลยก็ได้นะครับ
โอ้พี่
และนี่คือทีมงานนั่นเชฟอีกคนหนึ่งและเชฟด้วยนะครับ ทั้งสองคนเป็นเชฟใช่ไหมครับเป็นเชฟทั้ง
ใช่ครับใช่ครับ
เราเรียกเขาว่าอีฟและลูกๆครับผม
คู่เลยนะ อ๋อเลยไม่ใช่ลูกครับอีฟเขามีลูกแล้วสองเป็นผู้หญิง ในท้องนั่นผู้ชายผู้หญิงอีฟ
ใช่
ผู้ชายค่ะ
ไอ้ยา
ผู้ชายอีฟถามจริงๆนะสั้นๆนะลูกสั้น
ค่ะ
ทำไม มารักฝรั่งคนนี้ได้ จริงๆเก็บแต่งงานกี่ปีแล้วคะ
ไม่ใช่รอยอย่างเดียว
เออ
อ๋อไม่ใช่หล่ออย่างเดียวอ๋อ
จะ9 ปีแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมเป็นเขาอีฟ
จะ 9ปี ก็เป็นคนอบอุ่นนะคะแล้วก็ น่ารักแล้วก็แคร์ห่วงใยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ว่าเป็นคนอบอุ่นที่เรา
เขารู้ไหมตัวเขารู้ไหมจริงๆก่อนเขามาจีบว่าอีฟเป็นผู้หญิงไทยที่สวยมากเขารู้ไหม
ต้องลองถามค่ะ <laughs> ต้องลอง
สวยไหม
แน่นอนรู้ครับสวยมากเลยครับ
รู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหม
ทุกวันเลยครับ
ทุกวันเลย
โอ้
สวยหมายถึงสวยทุกวันนะหมายถึงสวยหมายถึงสวยทุกวัน
สวยทุกวันสวยทุกวัน
ผมว่ากินข้าวกินเอาอันนี้เลยดีกว่าผมหิว
เลยนะ โอเคโอเคโอเคร้าน
อยู่ตรงไหน
Olive Kitchen อยู่ที่ไหนครับ
จริงๆ Olive Kitchen มี2สาขาครับ
ครับ
สาขาแรกอยู่ที่ตลาดช้างชุยครับ
ครับ
ตลาดช่างช่วย
ช่างช่วยครับผม
ใช่ตลาดช้างชุยแล้วก็เพิ่งเปิดร้านใหม่ครับที่ซอยรามบุรี อยู่หลังวัดชนะสงครามครับ
วัดชนะสงคราม
ตรงข้าวสารถนนข้าวสาร
แถวข้าวสาร
อ่
แถวข้าวสาร
ใช่ครับ
า
ใช่ใช่
เรา
วัด
ใช่ครับ
ขายอะไรขายอะไรเป็นหลักครับ
ชนะสงคราม
ขายอาหารเป็น homemade ครับเป็นจริงๆ
homemade
Olive Kitchen เป็นร้านสูตร homemade ครับ ทำทุกอย่างที่ร้านครับ
ครับ
ทำพาสต้าเส้นสดทำแป้งพิซซ่า
เส้นสด
homemade ครับ ทำซอสทำไส้กรอบจริงๆทำทุกอย่างครับ
ไส้กบ
ไส้กรอบด้วยนะ
ไส้กรอก
อ๋อ
ครับ
ทำด้วย
ไส้กรอกอ๋อ
ซาลามีใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
สลามิ คือหมายความว่าเป็น homemade ที่แท้จริงทุกอย่างทำเองหมด
ใช่ครับ
อย่างนั้นแต่วันนี้สิ่งที่จะมาสอนมันคือลาวิโอลี่ double cheese ผักโขม
ใช่ครับ
ครับ
ท่านลองดูแล้วท่านจะรัก วิธีการเขาและรักร้านนี้จาก Olive Kitchen ครับ นี่ครับนี่คือร้าน
วันนี้ จะแนะนำ เมนูราวิโอลีดับเบิลชีสผักขมครับ
ครับผม เราเริ่มต้นทำนี่เครื่องทั้งหมดเราเริ่มต้นทำจาก
ใช่ครับ เป็นน้ำมันมะกอกครับ
olive oil
olive oil ใส่แล้วก็ผัด
ใส่ในกระทะ
หอมใหญ่ครับ
ผัดหอมใหญ่ครับผม
ใช่ครับ แล้วก็ใส่กระเทียมครับ
ใส่กระเทียมครับผม นี่ครับอย่างนี้ครับ
แล้วก็จะใส่ผักขมครับ
ใส่ผักโขมลงไปครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ
แล้วก็ผัดใส่เกลือครับ
ครับ ใส่แต่งรสด้วยเกลือนิดหน่อย
ใส่เกลือนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนี่นะใส่เกลือ
เกลือใช่ใช่ครับ
ใส่นิดหน่อยผักโขมนี่ก็คือไปต้มมาแล้วนะครับ
ใช่ครับแล้วก็พริกไทยดำครับ
ครับพริกไทยดำ
ครับแล้วก็อโรมัต จะนิดเดียว
ผงอโรมาตอีกหน่อยหนึ่งครับ
แล้วก็ใส่เนยครับแต่ต้องปิดเตาก่อนครับแล้ว
เนย ปิดเตาก่อน
ให้เนยละลายครับ
ให้เนยละลายแล้วค่อยคลุกผสมกัน
ใช่ครับ ใช่ให้เย็นๆก่อนครับแล้วก็ใส่ชีสมอสซาเรลล่าครับ
ครับ ครับผม ครับ
ใส่ชีสเชดดาร์ครับ
ครับ
แล้วก็ชีสพาร์เมซานครับ
3ชีสเลยนะท่านผู้ชม
ใช่ครับสามชีสมัน
3ชีสเลยครับ
อร่อย
ของเขาถึงได้อร่อยไงฮะ
<laughs> แล้วก็ทำผสมกันแล้วก็ทำลูกบอลครับ
เอาไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน่แล้วทำให้มันเป็นก้อนที่เป็นเรียกว่าบอลเนี่ยอย่างนี้นะที่เชฟกำลังทำอยู่นี่นะครับ
ใช ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ใช่
นี่ออกมาเป็นก้อนอย่างนี้เลยครับผม
อืม แล้วก็จะทำแป้งครับ
ครับ
ใส่แป้งอเนกประสงค์ใช่ครับแล้วก็ใส่ไข่แดงสองใบครับ
แป้งอเนกประสงค์ ไข่แดงใส่ทั้ง2ใบแค่นั้น
แล้ว ใช่แล้วก็ ไข่ทั้งฟองใช่ทางลูก
ทั้งลูก อีก2 ใบ
แล้วก็ผสมใช้มือ
ฮะ
แล้วก็นวดประมาณ10
นวด ฮะ
นาที15 นาทีใช่ครับแล้วก็รับ
ครับผม แล้วแรปเก็บไว้
แล้วก็ แช่ตู้เย็น
ครับผมแช่นานไหมครับ ประมาณ
ประมาณ2 ชั่วโมงครับให้แข็งๆก่อน
2 ชั่วโมงครับ ครับผม
แล้วก็ออกมาครับ
หลังจากแช่แล้ว2 ชั่วโมง
ใช่ครับ
ก็นำแป้งเนี่ยท่านผู้ชม
ใช่ครับแล้วก็รีดใช่ครับใช้เครื่องพาสต้าครับเอาแป้งเป็นปั้งๆครับ
เอามารีดครับผม ครับ ครับ
ใช่ครับก่อนตัดครับ
รีดให้บางที่สุดนะ
แบ่ง ใช่ใช่ครับแล้วก็ตัดเป็นกลมๆครับ
แล้วก็ ครับ
ใช่
ตัดให้เป็นวงกลม
แล้วก็ ทาไข่ไก่ครับ
ครับผม
อืม แล้วก็เอาลูกบอล
ที่
ใส่ครับ
ทำไว้
ใช่ครับ
ใส่แล้วก็
แล้วก็ปิดไว้ครับ
ปิดอย่างนี้นี่ครับเหมือนปั้นเกี๊ยวท่านผู้ชมเหมือนกันนะแต่ว่ามันเป็นเกี๊ยวฝรั่ง
เป็นเกี๊ยวไฮโซ
ไม่ใช่ ใช่มันเป็นจะเรียกเกี๊ยวไฮโซก็ได้มันเป็นเกี๊ยวฝรั่ง
ครับ แล้วก็แช่ตู้แข็งครับ
เอามา ครับผม
ครับฟรีซ
เอามาแช่ฟรีซตู้แข็งไว้เมื่อไหร่จะเอาออกมาใช้ก็ค่อยเอามาใช้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมนี่ครับ
ใช่แล้วก็เอามา
แต่เวลาจะใช้จริงๆก็คือแบบนี้เอามาลวก
ใช่แล้วก็เดือดน้ำครับแล้วก็ใส่ราวิโอลี่ประมาณ6
ฮะ
นาทีครับเอานิ่มๆก่อน
นี่6 นาทีจะนิ่มอย่างนี้เลยท่านผู้ชมนะครับ
ใช่ครับแล้วก็จะทำซอส bechamel ครับ bechamel ซอสใส่ cooking cream ครับ
ครับผม เคล้าให้เข้ากัน
ใช่แล้วใส่เกลือ
ครับ
พริกไทยดำ
ใส่เกลือใส่พริกไทยดำลงไปครับ
ใช่แล้วก็อโรมาครับ
แล้วก็ผงอโรมา
ใช่ครับนิดเดียวครับ
ครับ
ครับพาร์มาซานชีสครับให้อร่อยอร่อยครับ
ครับ
แล้วก็ใส่ราวิโอลี
ครับ
ครับ แค่นั้นใส่จาน
ครับผม
แล้วก็ใส่ไทม์แห้งครับ
ครับ
แล้วก็โรสแมรี่ครับแล้วก็น้ำมันมะกอก extra virgin
ครับ
olive oil ครับแล้วก็
เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยอร่อยแน่นอนครับลาวิโอลี่
อร่อยแน่นอนนะครับ
double cheese ผักโขมครับ
อร่อยแน่นอนครับ
ครับ
อนุญาตนะฮะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
จริงๆที่ร้านผมใช้วัตถุดิบ like quality สูงครับจริงๆชีส มาจากฝรั่งเศสครับ
อืม
แป้งมาจากอิตาลีครับ
อืม
ไส้กรอบจริงๆมาจากสเปนมีเพื่อนทำซาลามี่เพื่อนทำ Parma ham ครับแล้วก็อะไรอีกแล้วก็
อ๋อ
ไข่ไก่มาจากแม่ขานาบาน
อันนี้ไม่ต้องเล่าอันนี้ไม่ต้องเล่าแต่เมื่อกี้เขาเห็นเขาใส่ไข่แดงใช่ไหมแล้วก็ใส่ไข่ขาวด้วยเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับ มันคือเกี๊ยวอิตาลีนะมันคือเกี๊ยวอ่ะแป้งมันจะนุ่มและมีความหนาเพราะมันเป็นสองชั้นส่วนตัวไส้ความที่เขาใส่ชีสขนาดนี้มันจะมีความหอมของมันมากแล้วมันอร่อยมาก
อืม อืม
มันขนาดพอดีคำสำหรับผมเลยนะแต่คนอื่นอาจจะต้องแบ่งครึ่งหน่อย ตัวน้ำชีสราดดีมากเลยพี่โก้เป็นไงครับ
คือ นุ่มนวลคุณผู้ชมนะฮะ สมแล้วที่บอกเลยคุณเจมส์เขาใส่ใจคือความอบอุ่นของคุณเจมส์เนี่ยเรา
สัมผัสได้
สัมผัสได้จากการกินอาหารว่าเฮ้ยมันรู้สึกแบบ มันนุ่มนวลแล้วก็มันรู้สึกแบบ อร่อยคุณผู้ชมนะไม่รู้จะพูดว่าอร่อยยังไงแต่ถ้าใครอยู่แถวใกล้ๆสองสาขานั้น
ค่ะ
ไปลองชิมกันนะฮะกับร้าน Olive Kitchen นะครับกับเมนู
ลาวิโอลี่
ราวิโอลี ดับเบิลชีสผักขมนะครับเมนูนี้นะครับใครไปลองชิมครับเพราะเมนูนี้ให้ไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม อร่อยอร่อย
กินแล้วเป็นยังไงครับ
ก่อนออกรายการเขาก็จะต้องคุยกันก่อน เป็นหลักการทำงาน ไม่ให้พิธีกรมาเดือในรายการ
ครับ
ก็คุยกันเล็กๆน้อยๆแล้วผมก็พูดกับเขาว่าไอ้ทำไอ้เนี้ยถ้าเกิดว่าเรารวยหน่อย เราก็จะสามารถใส่
ใส่ทรัฟเฟิล เห็ดทรัฟเฟิล
ทรัฟเฟิลลงไปได้ด้วยใช่ไหมเขาบอกว่าได้
อืมอืมใช่ครับ ได้ครับ
ถ้ารวยหน่อยก็ใส่ได้แต่ที่ร้านไม่ได้ทำ
อืม
พอกินของเขาแต่ตอนนั้นไม่ได้กินแต่พอกินเขาเสร็จแล้วรู้เลยว่าไม่น่าถาม
อ่า ใช่
อืม
เพราะมันอร่อยอยู่แล้วโดยไม่ต้องอาศัยทรัฟเฟิลเลยไม่ต้องอาศัยนานๆทีนะท่านผู้ชมในยุคที่ทรัฟเฟิลมันระบาดขนาดนี้แล้วมันไปกินอะไรก็ตามต้องเจอแต่เห็ดทรัฟเฟิลเห็ดทรัฟเฟิล
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
อันนี้เป็นอันหนึ่งที่ไม่ต้องใส่เลยอร่อยในตัวอยู่แล้ว
จริง
Yeah, he said it's
แล้วราคาไม่ต้อง
for อ๋อไม่ต้อง
แปลก็ได้ แล้วราคาขายเนี่ย
เท่าไหร่
260 บาท
ท่านผู้ชม260 บาท
ทำสด
แบบนี้
ทำสดทุกครั้งครับ
แล้วทำต้นอ่ะ
แล้วทุกอย่างสดหมด
อืม
ท่านอย่าพลาดนะครับ
จริง
ท่านไปเถอะฮะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเจมส์เทเลอร์ขอขอบคุณร้าน Olive Kitchen ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดนี่คือความอร่อยจริงๆ
เสียดายนี่ไม่ทัน
ขอบคุณครับแล้วก็ มีอันนี้เป็นเมนูหน้าน้ำจากร้านครับอันนี้เป็นพิซซ่าไฟลุกครับ
พิซซ่า ไฟลุก
ใช่ครับ ทำไฟที่โต๊ะ
เราจะปิดรายการด้วยพิซซ่าไฟลุกไหมอ่ะ
อยากดูไหมครับ
อยากดูอะไร
ได้อยากดู
โอเค
นะเชิญเลยเชิญเลยครับเขาทำอย่างนี้จริงๆ
โอเคแต่ไม่ต้องกลัวนี่ไม่ใช่น้ำมันรถยนต์นะครับ
โอ้โห มันจะตลกอะไรล่ะฝรั่งนี่
ฝรั่งก็ตลกงี้แหละครับ
ตลกมากชอบจังเลยจะเต็ม
ครับ ที่ประเทศเขาถ้าเล่นงี้ฮากิ้งนะครับ นี่
อืม
ฮะ
ที่ร้านเสิร์ฟงี้ไงฮะนี่
อ๋อเหรอ
ดูดิน่ากินไหมเล่า
อ๋อมีหน้าก่อนขึ้นมาเขาบอก
เป็นร้อนๆเผ็ดๆอันนี้ใส่ เพปเปอโรนี่ใส่พริกสดครับแล้วก็มอสซาเรลล่าชีส แล้วก็ซอสมะเขือเทศเป็น homemade ของร้านครับ
พริกสดเหรอ
ครับ ใช่ครับพริกสดครับ
นี่ที่สำคัญที่สุด
เผ็ดๆร้อนๆ
นี่แล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆที่ร้านก็เสิร์ฟบอกชื่อร้านอีกครั้ง Olive Kitchen นะครับ
ครับ
ครับ
อย่าพลาดเด็ดขาดเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ อร่อยแถวนี้ของเราจะไปกันที่ถนนพระราม 6มันช่างชื่นใจเหลือเกิน
พระรามหก คุณผู้ชมทานของเขาก่อนนะอย่าเพิ่งปรุงนะ
อย่าเพิ่งปรุง
อย่าเพิ่งปรุงนะ
นักชูเนี่ยเป็นคนเดียวกับที่ทำหนังบุญชูครับบุญชูสระอูอ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ได้ คนละคน
ขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ
เหมือนได้กลับบ้านจริงๆค่ะ
จริงๆเราเหมือนจริงๆเลย
เนี่ยคือน้ำเขาสุดยอดคุณผู้ชม
เป็นของชาวเหนือโดยแท้เลย
โหอร่อยเหลือเกิน
อันนี้ทานไม่อร่อยไม่เอาครัวคุณต๋อย นี่กล้าพูดนะ